อ่ะโอเคครับสำหรับการตั้งคำถามการตรวจ FMEA นะครับ อาจารย์ guide guide ไว้ให้ เจ็ด ข้อหลักๆนะครับ ซึ่ง เจ็ด ข้อหลักนี้คุณไปขยายความทำเป็นข้อย่อยได้นะครับ อ่าอย่างเช่นข้อที่หนึ่งครับ ผลการประเมิน อ่าการประเมิน process FMEA นะครับ ต้องสอดคล้องตาม process flow chart นะครับนะความหมายคืออะไร ทุกขั้นตอนในทุกขั้นตอนที่ระบุอยู่อยู่ใน process flow chart นะครับ จะต้องได้รับการประเมินนะครับ FMEA นะ process flow chart มี สิบ ขั้นตอน process FMEA ก็ต้อง สิบ ขั้นตอนด้วยนะครับ แล้วก็ ชื่อขั้นตอนก็ต้องเหมือนกันด้วยนะครับ นะสองดูการให้คะแนนความรุนแรงโอกาสในการเกิดและการตรวจจับนะครับ นะซึ่งคุณจะต้อง อ ดูในส่วนของตารางความรุนแรง severity นะครับว่าที่เขาให้ความรุนแรงเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดนะครับ มันสอดคล้องกับ เอฟเฟกนะครับ ที่เกิดขึ้นจริงหรือเปล่า มันสอดคล้องกับปัญหางานที่เกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ ดังนั้นคะแนนหก เจ็ด แปด หรือ สี่ ห้า ที่ให้เนี่ย คุณต้องดูด้วยครับว่ามันสอดคล้องกับเอฟเฟกที่มันกระทบต่อโรงงานของคุณ เช่น ถ้างานเสียต้อง scrap ทิ้งนะครับ มันก็จะเป็น เจ็ด กับ แปด ถ้างานซ่อม rework นะครับ ถ้าเป็นงาน rework มันก็จะเป็นได้ตั้งแต่ สาม สี่ ห้า หก นะ ดังนั้นการให้คะแนนทั้งความรุนแรง คะแนนโอกาสเกิดของสาเหตุ และคะแนนการตรวจจับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็ดูที่ ในส่วนของตัวเครื่องมือวัดนะครับ นะครับว่าเครื่องมือวัดที่เราใช้ในการวัดงานเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่ระดับไหนนะ ดังนั้นคุณ ต้องดูด้วยว่า เอส โอ ดี ที่เขาให้มาให้คะแนนมาเนี่ยมันสอดคล้องตามเงื่อนไขหรือเปล่านะครับ และ ข้อที่สามการประเมิน เอ พี หรือประเมินความเสี่ยงนะครับ ก็นำ เอส โอ ดี มาจับกลุ่มกันนะครับ ซึ่งคุณต้องเปิดตาราง เอ พี เพื่อดูว่า ไอ ค่าความเสี่ยงที่เขาประเมินได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงสูง H ความเสี่ยงปานกลางหรือต่ำนะครับ กลุ่มของ เอส โอ ดี นะครับ มันมันสอดคล้องหรือเปล่า เช่น เอส โอ ดี นะฮะที่อ่าให้มันสมมติเป็นห้านะเป็นสี่นะครับ แล้วก็เป็นแปดเนาะ นะซึ่งใน เอ พี นะครับใน เอ พี บอกว่าเป็นความเสี่ยง สูงสมมตินะฮะ แต่ ใน Report Actual นะครับ ที่คุณไปเจอ นะเขาให้มาเป็นความเสี่ยง M อย่างเงี้ยถือว่าแล้วผิดแล้วครับ ดังนั้น คุณต้องตรวจดูด้วยว่าการประเมินความเสี่ยง เอช เอ็ม แอล ของเขาเนี่ย มันสอดคล้องมันตรงกับตาราง เอ พี หรือเปล่านะครับนะอันนี้จะจะเป็นประเด็นปัญหาที่ค่อนข้างเยอะมากนะครับ นะ รวมทั้งถ้าเกิดเป็นความเสี่ยงสูงนะครับ H เนาะก็ดูในส่วนของ Action Plan นะครับ ของ step ที่หกนะครับว่ามีการกำหนด Action Plan ยังไง ใครเป็นผู้ดำเนินการ Target วางไว้ต้องเสร็จภายในวันไหน Status เป็นยังไง ผลที่ได้ แล้วก็ผลการประเมินในส่วนของ นะฮะประเมิน เอ พี ใหม่นะครับ นะ ประเมิน เอ พี ใหม่ ซึ่งคะแนนที่ได้จะต้องน้อยกว่านะครับผลความเสี่ยงที่ได้ต้องน้อยกว่าของเดิมนะครับ ของเดิมนะครับ เป็นความเสี่ยงสูง ผลประเมินใหม่ต้องอย่างน้อยเป็นความเสี่ยงปานกลางนะครับอ่าประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตรวจดู เอฟ เอ็ม เอ Summary ด้วยครับ step ที่เจ็ดนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่คุณต้องดูนะครับ ว่ามีการสรุป Summary สอดคล้องกับอะไรฮะสอดคล้องกับผลการประเมินหรือเปล่านะครับ มีความเสี่ยงสูงทั้งหมด สิบ รายการ เอามาระบุใน Summary ครบทั้ง สิบ หรือเปล่านะครับ นะส่วนข้อที่ หก ครับ ในส่วนของ step ที่สอง step ที่ สอง ครับ คุณสามารถที่จะตรวจ process work element นะครับ ไอ ซี เอ็ม นะ ซี เอ็ม ที่เกี่ยวข้องในแต่ละกระบวนการผลิตนะครับว่า นะครับ แต่ละกระบวนการผลิตที่เขาระบุ ซี เอ็ม มาเนี่ย มันตรงกับหน้างานจริงไหม มันสอดคล้องกันไหม นะกระบวนการปั๊มมีการระบุทั้งเครื่องปั๊มทั้งตัวแม่พงแม่พิมพ์ต่างๆ ครบหรือเปล่านะคุณจะต้องตรวจด้วยนะครับว่า ปัจจัยการผลิตหรือปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนั้นๆเนี่ยมีการระบุมาครบตามหน้างานจริงหรือไม่นะครับ และข้อที่เจ็ด Cross Function Team นะครับ ที่ระบุอยู่ใน step ที่หนึ่งเนาะ นะ ทีมงานที่เกี่ยวข้องนะครับ มีการอบรมในเรื่องของ เอฟ เอ็ม อี เอ เวอร์ชันใหม่หรือยังนะครับ นะ ซึ่งทุกท่านที่ เป็นผู้ประเมินนะ core team นะครับ จะต้องนะครับได้รับการอบรม เอฟ เอ็ม อี เอ นะครับ มีหลักฐานการอบรมมีใบชงใบ cert ด้วยนะครับนั้นอย่างที่ผมอย่างที่ผมบอกว่าณตอนนี้พวกเรายังไม่ได้ประเมินตัวใหม่กันนะ ซึ่งอย่างแรกเลยคุณต้อง train ก่อนนะครับนะว่าวิธีการประเมินเป็นยังไงนะครับ ก็กระบวนการประเมินก็ประมาณที่อาจารย์อธิบายเบื้องต้นนะครับนะเนื้อหามันค่อนข้างเยอะนะครับ นะดังนั้นวันนี้อาจารย์ก็จะอธิบายภาพรวมให้เราฟังก่อน แล้วก็มุมมองนะในการตั้งคำถามนะครับ ว่าเราจะตั้งคำถามประมาณไหนนะครับ นี่คือเจ็ดคำถามหลักนะครับ ซึ่งคุณสามารถที่จะแตกย่อยมาเป็นคำถามย่อยๆ ได้อีกค่อนข้างเยอะเลยนะครับนะหรือคุณไปไล่ตั้งคำถามในแต่ละ ในแต่ละ step ก็ได้นะครับเนาะ step สามกับสี่ต้องเชื่อมโยงกันนะความเชื่อมโยงดูตรงไหนบ้างยังไงนะครับแต่ถ้าคุณเข้าใจวิธีการประเมิน คุณก็สามารถที่จะตั้งคำถามตรวจ เอฟ เอ็ม อี เอ เวอร์ชันใหม่ได้เยอะเลยนะครับนะผมอาจารย์คิดว่าได้เกิน ยี่สิบ ข้อด้วยซ้ำนะครับนะเพราะแต่ละ step เนี่ยมันจะมีความเชื่อมโยงถึงกันนะครับ นะอ่ะโอเคนะครับ นี่คือ การตั้งคำถามตรวจ process เอฟ เอ็ม อี เอ เบื้องต้นนะครับ